ครับพี่น้อง FC ไม่ได้เจอกันนานห่างเหินไปนานพอสมควรนะครับ ติดภารกิจไขมันเนาะ ไม่สบายใจไม่สบายอารมณ์แล้วก็ลงไม่ได้พี่น้องครีเอเตอร์นี่ต้องมีแรงดันพี่น้องเด้อ คือกำลังใจ มีเวลามีกำลังใจให้มันนะพี่น้อง นี่ วันนี้พอมีเวลาว่างอยู่บ้างนะพี่น้อง มาคุยกันเรื่องเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะพี่น้อง นะ นี่ อันนี้เตรียมตัวเดินทางไกลเลย นี่ ออกดอกแล้วพี่น้อง ออกดอกออกผลนั่นเป็นอย่างนี้ นะ คนรู้แล้วก็แล้วไปพี่น้องกันลืมคนไม่รู้ นะ พูดคุยกันไป ตามภาษาครีเอเตอร์นะพี่น้องเนาะ อะไรที่เป็นสาระ นิดหน่อยๆมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมพี่น้อง <coughs> เตรียมตัวเดินทางพี่น้อง อันนี้ บางคนก็ไม่รู้ต้นอะไรเอ่ยประมาณ โด่ไม่รู้ล้มตัวผู้พี่น้อง เคยพูดแล้วใบสักๆนี่แหละ มีตามป่าเขาลำเนาไพรนี่นะพี่น้อง เพื่อนจะเอาไปต้มดื่มนะพี่น้องบำรุงกำลังเด้อ ต้มทั้งต้นนี่แหละบำรุงกำลังท่านชาย 4-5 ต้นก็พอนะ นี่ถ้ามันแตกหน่อมาพี่น้องเนี่ย ถ้ามันแก่แล้วออกเมล็ดเนี่ย ปลูกแค่ 3-4 ต้นกระจายเลย ขยายวงกว้างเลยพี่น้อง ดูไม่รู้ล้ม นะ ถ้าต้มทัก 3-4-5 ต้นก็พอแล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่นะพี่น้องเด้อบำรุงกำลังท่านชายหรือดองสุราก็ได้นะพี่น้อง หรือ เอาไปผสมตัวอื่น นะม้ากระทืบโลงกำลังเสือโคร่งเพื่อเพิ่มตัวสมุนไพรได้ยิ่งดีนะพี่น้องนะ ยับยั้งแบคทีเรียต้านไวรัสน้ำเหลืองเสือบวมน้ำ นี่ก็ใช้ได้นะพี่น้อง หรือ อีกนะพี่น้องเอาใบนี่พี่น้องไปตำ ผสมเกลือ ทาล้างหัวฝี นะหัวฝีหนองหลุดแห้งเร็วมากเลยนะพี่น้องนะ นี่ วัชพืชสมุนไพรใกล้ตัวเรานี่แหละ อีกอย่างหนึ่งพี่น้อง นะ หญิงมีครรภ์ไม่ควรกินนะพี่น้องเด้องดเว้นไว้ก่อนเด้อ มันมีผลกระทบต่อมดลูกนะพี่น้องนะ ดูไม่รู้ล้มตัวผู้นี่ เพิ่นจะเอาไปปลูก นะครับ ชุดปลูกก็ได้ เอาไปต้มก็ดีนะครับ จัดให้เพิ่นชุด15 ต้น ออนไลน์ Lazada มาได้พี่น้องเนี่ยสั่งมาเนี่ย สำหรับคลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ มีอะไรดีๆก็มาเล่าสู่กันฟัง นะครับพอมีประโยชน์บ้าง มีประโยชน์บ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สมควรแก่เวลาครับ สวัสดีครับ